อาจารย์คะ ยางใบร่วงหมดแล้วเราจะกรีดได้ไหมคะ
ยางใบร่วงหมดแล้วเราจะกรีดได้ไหมใช่ไหมครับ เอาอย่างนี้ครับ ถ้ายางของเรานะครับ ใบเริ่มร่วงนะครับ ก็คือ ธาตุอาหารนะครับ ไม่ได้ถูกนำส่งไปหาใบแล้วนะครับ น้ำและอาหารนะครับ ไม่ได้ถูกไปให้ใบสร้างน้ำยางแล้วนะครับ เพราะนั้นนะครับธาตุอาหารนะครับจะอยู่ในลำต้นนะครับธาตุอาหารนะครับจะอยู่ในชั้นคอแท็กชั้นสะสมอาหารนะครับ ถ้าเราไปกรีดนะครับ ใบไม่มีนะครับ ถ้าเรากรีดนะครับ ก็เท่ากับว่า เรานะครับไปแย่งเอาอาหารนะครับ ที่อยู่ในลำต้นของยางพารานะครับ มาผลิตเป็นน้ำยางนะครับ ส่วนหนึ่งนะครับ เพราะนะครับ ธาตุอาหารที่เขาเก็บไว้ในนี้นะครับ เขาจะเอาไปสร้างเป็นใบใหม่ขึ้นมานะครับ เพราะนั้นนะครับถามว่ากรีดได้ไหมนะครับ มีอยู่2กรณีครับ ถ้าเราจะกรีดนะครับ เราจะต้องให้ ปุ๋ยหรือให้ธาตุอาหารนะครับ ให้ทาง หน้ายางหรือทาง ท่อลำเลียงนะครับ หรือว่า ถ้าเราอยู่ใกล้ หนองน้ำบ่อน้ำนะครับ เราสามารถขึ้นน้ำนะครับ ให้มันมีความชื้นนะครับ หรือว่าใส่ปุ๋ยทางดินได้เลยนะครับ เพราะนั้นนะครับ สรุปเลยก็คือถ้าเราจะกรีดนะครับ ให้เราให้อาหารเขาด้วยครับ เขาจะได้ไม่ เป็นโรค พร่องสารอาหารนะครับ มันจะได้ไม่เป็นการแย่งอาหารเขามานะครับ แต่ว่าถ้าเรากรีดโดยที่ไม่ได้ให้อาหารเขานะครับ ก็ สมควรที่จะหยุดนะครับ สมควรที่จะหยุดนะครับ ถ้าเราไม่ได้ให้อาหารเขานะครับ เพราะใบใหม่ที่จะออกมานะครับ มันจะเป็นใบที่ไม่สมบูรณ์นะครับ ยางของเราก็จะอ่อนแอลงนะครับ นี่คือยางผลัดใบครับ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ ท่านจะกรีดผ่าแล้งหรือไม่คอมเมนต์ไว้ใต้ด้านล่างนี้ ให้ผมได้รู้หน่อยครับ